าวลูกค้าอยากให้ตัดแขนเสื้อ เสื้อวินเทจเทจเทจนะครับผม หากรรไกรที่สวยๆอย่างเงี้ยดีๆหน่อยนะครับ ลองไปดู การตัด ลูกค้าบอกว่าจริงๆจะเป็นไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกจะขอบในหรือขอบนอกก็ได้ แต่ สวยๆอย่างนี้นี่ตัดให้ดูครับ นี่ Red Again ซะด้วยเหรอ สุดยอดนะครับ นี่วิธีการตัดนะไม่งอกแงกงอกแงกงอกแงกนะเดี๋ยวมันเป็นฟันปลานะครับ วิธีตัดตัดอย่างนี้นะครับ ตัดนิ่งๆนะครับ ในระยะแบบฟืบ เรียบร้อย นะ
อีกข้างหนึ่งครับ
ระดับนี้นี่
ใช้กรรไกรคมๆนะ
นี่ตัดขอบนอกนะครับ ขอบนอก ขอบในก็ได้ แต่ขอบนอก มันแล้วแต่ ตามที่สั่งได้เลยนะครับ ฟืบนะ นี่เห็นไหมครับ วางเนื้อผ้าให้เรียบๆนะ เวลาตัดเนี่ย เวลาดูนะดูเวลาฟืบเข้าไปเนี่ย นี่ ผมก็ต้องดู ปั๊บ
โชว์หน่อย
โอเค สวยจัดบอกแล้ว ฝากที่ร้านทำได้ทั้งทีบางครั้งประมงหลักร้อยหลักพันหรือว่าอะไรเนี่ย อย่างเงี้ย เอามาใส่เล่นนี่ดูโหเสน่ห์ของวินเทจนะ คอฟันปลา นี่ใส่เท่ๆ สวยๆ ลายดีนะครับ โอเค ไปอยู่ที่ลูกค้าแล้ว ขอบคุณมากนะครับ ยังไงก็ยินดีให้บริการเสมอนะครับ ยังไงก็สอบถามได้ตลอดเวลานะครับทางช่องทางนี้โอเค ขอบคุณมากนะครับ